ขอน้อมกราบ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ รวมคาถามหาเสน่ห์ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เป็นความศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นำมาเล่า นำมากล่าว เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้มนุษย์ตั้งอยู่ในความดี มีศีลธรรม คาถามหาเสน่ห์ เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล ที่ใช้ท่องภาวนาเพื่อเสริมให้คนรอบข้าง เอ็นดูมีเมตตา เพิ่มเสน่ห์ ใครเห็นต่างรักใคร่ ซึ่งมีหลากหลายคาถาสำหรับการเลือกนำไปใช้ ใช้ได้หลากหลายโอกาส เราได้รวบรวมคาถามหาเสน่ห์ คาถามหานิยม คาถาเมตตามหานิยม บางคาถาเป็นคาถาโบราณที่สาบสูญ และบางคาถาได้จากหมอเขมร ที่สืบต่อกันเฉพาะศิษย์รุ่นละหนึ่งคน มีวิธีการฝึกจิต เพื่อความเข้มขลังของพระคาถาท้ายบทความ คาถาจะเข้มขลัง ทรงพลังขนาดไหน ขึ้นกับการใช้ของท่าน ควรเรียนรู้วิธีการฝึกจิต รวมพระคาถามหาเสน่ห์ ที่ทำให้ผู้ใดพบเห็นแล้วเกิดความเมตตา หลงไหล หากฝึกจิตจริงจัง แล้วสามารถใช้คาถาเหล่านี้ได้อย่างได้ผล รวมเอาพระคาถามหาเสน่ห์มากที่สุด รวมทั้งประสบการณ์การใช้สำหรับผู้ที่ใช้ ทดลองใช้พระคาถาบทนั้นๆ พระคาถามหาเสน่ห์มากกว่าสิบ ที่ควรสะสมไว้เพื่อให้ลูกหลานสืบต่อไป คาถาเช่น พระคาถามหาเสน่ห์ คาถามหาเสน่ห์รักแท้ คาถามหาเสน่ห์มัดใจ คาถามหาเสน่ห์ใจอ่อน คาถามหาเสน่ห์ผูกใจ คาถาเอ็นดูมหาเสน่ห์ คาถามหาละรวย คาถาผู้ใหญ่เอ็นดู คาถาติดต่อธุรกิจการค้า สูตรสร้างเสน่ห์ แนวทางปฏิบัติเพื่อสร้างเสน่ห์ให้แก่ตนเอง ผู้คนรักใคร่ นับถือ เมตตา ให้ความยอมรับ และชื่นชม หนึ่ง องอาจกล้าหาญ สอง ซื่อตรงจริงใจ สาม เคร่งครัดมีวินัย สี่ ว่าง่ายสอนง่าย เปิดใจรับฟังผู้อื่น ห้า อ่อนน้อมถ่อมตน หก ไม่เย่อหยิ่งยกตนข่มท่าน เจ็ด สันโดษ พอใจในสิ่งที่มีตามมาตรฐาน ความสามารถ กินง่ายอยู่ง่าย ไม่เรื่องมาก ไม่วุ่นวายคนอื่น ไม่ทำตัวเป็นที่หนักใจ สำรวม รู้จักวางตัวให้เหมาะสม รู้จักเสียสละ ละความเห็นแก่ตัว ไม่คะนองเกินงาม มีความเกรงใจ ไม่ถือวิสาสะเกินควร ไม่ทำสิ่งที่น่าติเตียน มีเมตตา ปรารถนาให้ผู้อื่นมีสุข คาถามหานิยม หรือคาถามหาเสน่ห์ เป็นบทสวดที่เชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ นิยม สวดก่อนออกเดินทางไปเจรจาในเรื่องต่างๆ ผู้คนพบเห็นก็จะมีเมตตาเอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ลูกค้า คนรัก ผู้หลักผู้ใหญ่ หากสวดเพื่อความเป็นสิริมงคล ร่วมกับการปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ก็จะส่งผลดีต่อผู้สวดภาวนาเป็นประจำ พระคาถามหานิยม และคาถามหาเสน่ห์ มีมากมายหลายบท แต่ละบทก็มีพุทธคุณ รวมถึงความหมายที่แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่ใช้สวดสำหรับสร้างกำลังใจ ก่อนจะติดต่อพบปะผู้คน มีความเชื่อว่าคาถาเหล่านี้จะช่วยทำให้วาจามีเสน่ห์ ใครพบเห็นก็รัก เมตตาเอ็นดู ทำให้การติดต่อประสานงาน ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม ผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น ไม่มีติดขัด โดยสามารถแบ่งออกเป็นบทต่างๆ ดังนี้ คาถาเมตตามหานิยม ใช้สำหรับท่องให้คนที่พบเห็น รักและเมตตา สวดก่อนออกจากบ้านไปติดต่อเจรจา นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ คาถาสาลิกาลิ้นทอง ใช้สำหรับท่องเสริมเสน่ห์ วาจาน่ารัก คนฟังรักใคร่ เมื่อท่องถึงคำว่า มิ ให้ใช้มือแตะที่ลิ้น พุทธา อะเนนา มะลิยา สุสังคะเยมิ พุทธา อิริมะริยา สุสังคะเยมิ พุทธา อิระปโย เขมะคุณนะ ปักเขสะเมมะมิ อุณาโลมา ปันนะ วิชายะเต คาถาเจ้านายเมตตา ใช้สำหรับท่องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายเอ็นดู ให้ความเมตตา สวดสามจบ ปัญญมังสิริสังขาตัง นาหาย นะกาโร โหติ สัมภโว อิสวาสุ คาถาหัวใจขุนแผนมัดใจ ใช้สวดภาวนาก่อนนอน ทำให้คนรักคิดถึง จะได้ผลหรือไม่ ควรลอง พุทธัง รัตนัง ธัมมัง รัตนัง สังฆัง รัตนัง นะโพโมมัด พุทลัดทาลึง ยะกลึงคะเล โอมสวาหะ คาถาขุนแผนมหาเสน่ห์ เอหิมะมะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ เวลาท่องก็ต้องนึกถึงชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ชวนหลงไหล ด้วยคาถาบทนี้สามารถใช้ท่องกับคนส่วนตัว ชิ้นไหนของเราก็ได้ จากนั้นใช้ของชิ้นนั้น เชื่อว่าจะเป็นการช่วยเพิ่มเสน่ห์ คาถาผูกใจคน โอมนะโมพุทธะ นะมะอะอุ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พหูชนาเอหิ ใช้สวดภาวนาเมื่อต้องการให้คนทั่วไปรักใคร่ยินดี ใช้เสกกับแป้งหรือน้ำหอมก็ได้ คาถาอาคมสุดยอดแห่งเสน่ห์ ปาสุอุชา เป็นคาถาที่สั้น มีเพียงแค่สี่คำเท่านั้น และเชื่อว่าเป็นสุดยอดแห่งพระเวทมนตาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ด้านเมตตามหานิยมที่เป็นเลิศในมวลของวิชาเมตตามหาเสน่ห์ทั้งปวง ควรค่าแก่การมีไว้ เมื่อนำไปใช้ เกิดเสน่ห์เมตตาแก่ตนเองกับผู้ที่พบเห็นและสนทนาด้วย บทภาวนาล้างหน้าให้คนรักคนหลง บทภาวนานี้เป็นของหลวงเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ใช้เสกน้ำล้างหน้าตอนเช้า ก่อนอาบน้ำ ชำระร่างกาย พระพุทธล้างหน้า พระธรรมล้างทุกข์ พระสงฆ์เพิ่มสุข สวัสดีมีชัย อิติปิโสภควา มนุษย์ในโลกล่า เห็นหน้ารักกู สาธุอิติ พุทโธเอหิ สุขโต มหาเสน่ห์เมตตา สวัสดีลาโภ นะชาลีติ คาถาประสบเนตร โอมพระเนตร เล็งแลไปต้อง เป็นบ่วงคล้อง ต้องตานาง เนตรจะพันธัง จิตจะพันธัง อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ คาถาบทนี้ ภาวนาประสบเนตร ดีนักแล คาถาเงาะถอดรูป พุทโธรูปงามเหมือนรูปพระพรหม พุทธังมะ รูปงามเหมือนรูปพระอินทร์ พุทธสัง รูปงามเหมือนโฉมพระนารายณ์ จะแปลงลงมาเหมือนเทวดาสวาหะ อวิสุ นุสสา นุสติ ติวาปิภะ ภาวนาคาถาเงาะถอดรูป ก่อนออกจากบ้าน ทำให้ผู้หญิงหลงใหล คาถาเสกให้ผู้คนนิยมชมชอบ เมื่อจะทำการแสดง หรือปรากฏตัวต่อหน้าคนหมู่มาก ภาวนาคาถานี้จะทำให้มีเสน่ห์ เป็นที่นิยมของคน สังขาเร ติวิเท โลเก สัญชานาติ อนิจจโต สัมมานิพพานสัมปติ สัมปันโน ตัง นะมามิหัง คาถาเสกดอกไม้ให้คนรัก ภาวนาเสกดอกไม้ทัดหู จะเกิดสิริมงคล เสน่ห์เลิศล้นแก่คนทั้งปวง มหุสาเหนะ สัมพุทโธ มหันตัง ญาณมะคะมิ มหิตัง นระเทเวหิ มโนสุทธัง นะมามิหัง คาถาผูกจิตมัดใจ ภาวนาสิบเจ็ดจบ เสกของให้กิน เขาจะมีใจรักใคร่คิดถึง สาวกานัง นุสาเสติ สารธัมเม จะปานินัง สารธัมมัง มนุสสานัง สาสิตันตัง นะมามิหัง คาถามหาเสน่ห์ คาถานี้ต้องท่องนะโมสามจบก่อน แล้วจึงท่องคาถาตามดังนี้ พุทโธจับจิต ธัมโมจับใจ สังโฆรักใคร่ พุทโธมามา ธัมโมมามา สังโฆมามา นะเมตตา โมเห็นหน้ารักสนิท พุทธจับจิต ทามิให้กำจัด ยะกระวัดจิต รักอย่าละ ชิวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ เวลาที่จะใช้คาถาพุทธคุณบทนี้ แนะนำให้สวดภาวนา พร้อมกับสีผึ้งทาปาก หรือลิปสติกก่อน ที่จะไปติดต่อพูดคุย เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดความรักใคร่ เป็นมหานิยมคนรักคนหลง เป็นมหาเสน่ห์ จะค้าขายสร้างอนาคต หรือจะไปพบผู้ใหญ่ ขอความรักความเอ็นดู คาถามหาเสน่ห์เจอรักแท้ โอมนะโมพุทธายะ พุทธังสติ ธัมมังสรติ สังฆังสรติ จิตตังสมาเลมะมะ เอธิเอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พหูชนาเอหิ คาถานี้จัดมาให้กับคนโสดโดยเฉพาะ หากกำลังจะออกไปเจอคนที่หมายปอง แค่ท่องคาถานี้ ใส่ลูกอมก่อน เมื่อเจอหน้ากัน ก็หยิบลูกอมเม็ดนี้ให้มาอม เชื่อกันว่าเขาจะเกิดอาการชอบเรากลับมาแน่นอน คาถามนต์รักมหาเสน่ห์ โอมนะปะโล ลันนะคุเพติ พุทธังสรติ จิตตังสมาคมา ธัมมังสรติ จิตตังสมาคมา สังฆังสรติ จิตตังสมาคมา ว่ากันว่าคาถาบทนี้จะดีงามก็เมื่อท่องใส่ช่อดอกไม้ น้ำหอม หรือขนมที่จะนำไปให้คนที่หมายปอง เพราะเมื่อเขาได้สูดดมกลิ่น เข้าไป จะทำให้หลงเสน่ห์และมอบความรักกลับมา คาถามหาเสน่ห์ จันโทอภกันตโล ปิติปิโย เทวมนุสสานัง อิทธิโยปุริโส มะอะอุอุ มะอะอิสวาสุ อิกะวิติ ท่องสามจบ จัดว่าเป็นคาถาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะเท่าที่ค้นคว้าข้อมูลมา การันตีเป็นเสียงเดียวกันว่า ใช้แล้วเห็นผลดีมานักต่อนัก เพียงแค่ภาวนาคาถานี้สามจบ ก่อนออกไปพบคนที่เราหมายปอง เขาก็จะให้ความรักเรากลับมา คาถาผัวรักผัวหลง ใส่ชื่อจริง นามสกุลจริง คนรัก โอมนะจิตตัง เห็นหน้ารักสนิท ทาจับจิต ยะจับใจ นะหลงไหล จับใจ ให้มารัก นะโมพุทธายะ ใครมีคู่แล้ว ต้องบทนี้ เพราะเชื่อว่าบทนี้จะช่วยทำให้เขาคนนั้น ยิ่งรักยิ่งหลง วิธีใช้งานง่ายๆ แค่สวดวันละสามจบ ส่วนจะท่องเวลาไหนไม่ว่ากัน ขอให้ท่องทุกวี่ทุกวัน เขาจะรัก เขาจะหลง แน่นอน คาถาเอ็นดูมหาเสน่ห์ วิชาจรณสัมปันโน อิติปิโสภควา ปิยะเทวะ มนุสสานัง ปิโยพมมานะ มุตตะโม ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินิทะลิยัง นะมามิหัง นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู คาถามหาเสน่ห์ที่ว่ากันมานี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าท่องแล้วสบายใจ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็ทำเถอะ แต่สิ่งที่ควรทำมากที่สุดก็คือการดูแลตัวเองให้ดี ประพฤติดี ประพฤติชอบ และมอบความรักให้แก่ตน และให้แก่กันด้วยความจริงใจ คาถาความรักกลับคืน คนรักกลับมา นามานังสมาโล ยุตตัตโถ ยุตตัตถะ นากาโร โหติ สัมภโว อนุปทิฏฐานัง วุตตโยคะโต นะทานะทา หิตังเทวัง นะระเท เอหิ ปูชิตัง นะรานัง กามะปังเกติ นะมามิสุขะชิตัง ให้เขียนชื่อเราและคนที่เรารักลงบนกระดาษเล็กๆ แล้วภาวนาด้วยคาถาความรักกลับคืน คนรักกลับมา หรือคาถาเรียกคนรักกลับคืน เรื่องความรักเป็นเรื่องคนสองคนที่ต้องมีความเห็นใจซึ่งกันและกัน ความรักไม่ใช่การได้ครอบครอง คาถาเรียกจิตให้เขาคิดถึงเรา มะอะอุ สิวังพมมา จิตตัง มานิมามา จิตตัง อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหิมะมะ ใช้ทางเรียกคนรัก โดยเวลาภาวนาให้หลับตา คิดถึงหน้าคนรัก และน้อมจิตคิดไปว่า เขาหรือเธออยากจะมาหาเรา เท่านี้คนที่โดนเรียกก็จะมีใจรู้สึกอยากมาหาเรา ควรใช้ภาวนาในช่วงเวลาที่คิดว่าเขากำลังหลับอยู่ จะใช้ได้ดีมากกว่าเวลาอื่นๆ ในขณะท่องให้ทำจิตทำใจเชื่อมั่นว่า พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นี้จะชักพาคนรักให้รีบเร่งมาหาคุณ แต่จะเร็วแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับสมาธิและความเชื่อมั่นของคุณ คาถาเมตตามหาเสน่ห์ ตั้งนะโมสามจบ อักโขหะมัสสมิ โลกัสสะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญู มาคตา อิติโพธิมนุปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นะชาลีติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พะหู ชะนา ราชาปุริโส อิตถิโยมาภัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเร โสมามา อาคัจฉิยะ อาคัจฉาหิ คาถาเมตตามหาเสน่ห์ของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า คาถาเมตตามหาเสน่ห์ ตั้งนะโมสามจบ ปิยะเทวะมนุสสานัง ปิยะพรหมา นะมุตตโม ปิยะนาคา สุปันนานัง ปินินนที ยังนะมามิหัง พุทโธ ภาวนาด้วยจิตนึก สติคองตรึก อย่าทำให้ใจร้อนรุ่ม สารพัดนะเมตตา อย่าได้อาลัยอาวรณ์ ครูแต่ก่อนเก่าเดิม ที่เคยใช้มนต์บทนี้มา เสกหมาก เสกโพกิน สาธุ มีพุทธคุณทางเมตตามหาเสน่ห์ ให้บริกรรมท่องพระเวทนี้ เสกอมเพียง ใส่ลงแป้งผัดหน้า น้ำหอม สามจบ แล้วปะแป้งพรมน้ำหอม ให้ทั่วสรรพางกาย จักมีเสน่ห์ร้อนแรง แก่เพศตรงข้าม คาถาอินหลงไหลจันทร์ นะอิทธีนะ พันธะมะทะโว โสมานะ กะลิถาโท โอมอิทธี อีหรือไอ จงมา ร้อนใจทนอยู่มิได้ มาหลงรักกูคนเดียว เอหิชัยยะ เอหิพหูชนา เอหิจงมา เอหิจิตตัง ปิยะมะมะ คาถามหาละรวย โอม นะโมพุทธายะ เพชรละรวย มหาละรวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสควรหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะเนิงบ่มินอน อิสวาสุ สุดสวาทอาวรณ์ ร้อนรนทนอยู่ มิได้ พุทธังสรติจิตตัง สมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสรติจิตตัง สมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสรติจิตตัง สมาเลมะมะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นไห้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิ์แก่กู สวาหะเอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พหูชนาเอหิ คาถามหาละรวยนี้ สารพัดจะใช้ได้ในทางเมตตา ผูกใจให้รัก เสกเครื่องหอมแป้งขี้ผึ้ง น้ำมันทาตัวก็ได้ เสกสรรพสิ่งทั้งปวงก็ได้ วิเศษนักแล คาถาเหล่านี้เป็นเพียงแค่ความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ไม่ว่าจะเป็นคาถามหาเสน่ห์ คาถาเมตตามหานิยม หรือคาถาขุนแผน ล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งการสวดคาถามหาเสน่ห์นั้น อาจช่วยส่งเสริมให้ผู้สวดมีความเป็นสิริมงคล อาจจะช่วยในเรื่องหน้าที่การงานในบางสายอาชีพ เช่น เซลล์ขายสินค้า หรือขายอะไรก็ได้ จะทำให้มีแต่คนเอ็นดู ไม่ได้สวดคาถามหาเสน่ห์เพียงแค่ ให้เสริมดวงความรักเพียงเท่านั้น หากเราปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน สนทนาด้วยวาจาน่าฟัง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เราก็จะสามารถเป็นที่รักของเพื่อนๆ เจ้านาย และผู้คนรอบข้างได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งคาถาบทใดเลย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาง ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความสุขความเจริญ ในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีค่ะ